ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอยู่รอปีนะคะ
สิ่งที่คุณอาทำอยู่มันผิดนะคะผิดธรรมชาติแล้วก็ผิดมนุษยธรรมด้วย
การทดลองประสบความสำเร็จขึ้นมาแล้วก็มนุษย์ก็จะเอาชนะความตายได้
ปีไม่อยากอยู่สภาพแบบนี้อีกแล้ว
ช่วยด้วย
เรานี่เข้ากันได้ดีจริงๆ คืนนี้แหละฉันจะได้หลุดพ้นร่างอุบาทนี่สักที
คนร้ายมีมากกว่าหนึ่งคนเหรอแล้วปีจำอะไรได้ไหม
คุณปีจะอยู่ในสภาพไหนผมก็รู้สึกกับเขาเหมือนเดิมครับ
ต่อให้ร่างต้องเน่าอีกเป็นร้อยร้อยร่างปีก็ไม่ปล่อยคุณหมอไป
ศีรษะมารทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลา 2 ทุ่มครึ่ง เริ่ม 8 สิงหาคมนี้